สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ คลิปพิเศษ ดาวพฤหัสบดีได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีเมษส่งผลอย่างไรกับชาวกุมบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะมีการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทย มีไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น สำหรับดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่ย้ายมาที่ราศีเมษเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ก็จะมีการย้ายนะคะ แล้วก็อยู่ที่ราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนปีนี้ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งปีเต็มๆนะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสหัชชะของชาวกุมนะคะ เรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการสื่อสาร เกี่ยวกับสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดีๆคือเรื่องดีๆก่อนนะ จะมีแบบเกณฑ์การเดินทางรับทรัพย์นะคะ ด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวใหญ่ เป็นดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ประมาณนี้นะ เป็นดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ เกี่ยวกับการงานโดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส้มมองว่าก็จะมีโอกาสใหญ่ๆทางด้านการงาน ทำให้คุณต้องมีการเดินทาง ในระยะทางที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ นะ ก็เป็นการไปชีพจรลงเท้าทำงานนะคะ ได้รับโอกาสใหญ่ๆ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเขียน เกี่ยวกับสื่อ เกี่ยวกับการพูดการเจรจาแบบนี้ดี ได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้เจอกับสังคมใหม่ๆ ได้งานใหม่ ได้เงินใหม่ แล้วก็ได้ไปเจอกับสังคม connection ใหม่ๆ ตื่นตาตื่นใจนะคะ เป็นอะไรที่เราได้ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้น ส่วนในสิ่งที่ต้องระวังคือถ้าเกิดว่ามีดาวในพื้นดวงที่ไม่ถูกกับดาวพฤหัสบดี อาจจะมีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่บางคน หรือการเดินทางไปในการทำงานอาจจะมีอุปสรรค ต้องระวังการสื่อสาร การพูดการเจรจา ในบางคน connection เพื่อนในบางคนก็อาจจะไม่ได้จริงใจ บางคนดี บางคนไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆพิจารณาบุคคลที่เข้ามาในชีวิตเราว่าเขาดีกับเราไหมจริงใจกับเราแค่ไหนนะคะ ในส่วนของไพ่กันบ้างนะมีอะไรจะบอกนะ ชาวกุมนะคะ ใบแรกขึ้นไพ่ Page of Swords หัวกลับในช่วงที่ดาวย้ายแรกๆ ชาวกุมจะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าอะไรๆมันจะดี นะคะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงทางจิตใจ อารมณ์ยังมีแกว่งๆ ด้วยความที่ว่าอาจจะมีบางคนที่ที่ทำให้ชาวกุมรู้สึกไม่ดี อาจจะโดนประชดประชัน พูดจาเนี่ยมีโดมีคนกลั่นแกล้ง แต่เอาจริงๆแล้วส้มมองว่าชาวกุมก็จะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับคนพวกนั้นหรอกนะ นะคะ จะ ทิ้ง toxic ไม่สนใจนะคะ อันนี้ นะคะ เป็นไพ่เด็กไม้เท้าหัวกลับนะคะ ก็คือไม่สนใจ พยายามฟื้นฟูจิตใจตัวเองไม่ให้เบื่อไม่ให้เซ็งให้กำลังใจตัวเองดีมากๆ งานที่เกี่ยวข้องนะคะ มันจะมีโอกาสทางด้านการงานเข้ามานะเนี่ย งานที่เกี่ยวกับการสื่อสารมีเข้ามาแน่นอน บอกเลยว่ามีแน่นอน นะคะ คุณทำงานเก่ง ชาวกุมเนี่ย จะไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง ใครจะทะเลาะเบาะแว้งไม่สนใจ ทำงานอย่างเดียว ขยันทำงาน นะคะ ขยันมากๆ เนี่ยค่ะ King of Wands หัวกลับนะคะ แม้ว่า เราจะมองไม่เห็นอนาคตหรอกว่า ทำไปแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ก็ดีกว่าเราไม่สู้เลย ดีกว่าเราไม่สู้งานเลย เราไม่สู้กับคนนะ ดีกว่าเราไม่โฟกัสกับงาน ไม่ไม่สู้กับงานเลย ถ้าเราหยุดไปถือว่าเราแพ้แน่ เพราะฉะนั้นคุณจะทำงานอย่างสม่ำเสมอมาก และสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณได้รับโอกาส โอกาสมันจะเข้ามาในช่วง น่าจะในช่วงต้นปีหน้านะ นะคะ เนี่ย สามถ้วยเลย นะ บางคนได้โอกาสใหญ่ งานใหญ่ ตำแหน่งเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ อาจจะรู้สึกว่าอะไรอะไรมันทำไมมันช้าจัง ดาวพฤหัสบดีเขาก็เป็นดาวใหญ่ดวงหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะให้ผลเนี่ย เต็มที่เนี่ย อาจจะไม่ได้เร็วนะ แต่มันก็อยู่ในช่วงปีนึงเนี่ยแหละ นะคะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรที่มันไม่เดือดร้อนใคร เป็นการทำงานที่สุจริต ขยันหมั่นเพียรทำค่ะ นะคะ โอกาสมาแน่นอน นะคะ บางคนมีการได้ร่วมหุ้นร่วมทุน มี connection ที่ดีนะ นะคะ connection ที่ไม่ดีก็มีนะคะ แต่ส้มเชื่อว่าคุณสุดท้ายคุณจะมองออก แล้วก็ได้ร่วมนะคะ กับ connection ดีๆ หุ้นส่วนดีๆ ทำให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ ส้มมองเลยว่าสามถ้วยนี่มันเป็นเรื่องของ connection การดีลงาน ที่ที่ดีมากๆเลย นะคะ ประมาณนี้ บางคนได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน คนอุปถัมภ์ค้ำชู ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงนะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม เข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ นะคะ ทำให้รู้สึกว่าโอ้มัน มันดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบสิ่งที่รอคอยมานานอย่างงี้นะคะ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เออ นะ บางทีผลงานเนี่ยที่ยังไม่ได้รับการเผย เผยแพร่ นะคะ ทำไว้นาน รอคนมาดิว รอคนมาจับมือร่วมกัน ให้มันโด่งดังกว่านี้ ให้มันได้เผยแพร่ รอมานาน ต้นปีหน้าเนี่ย น่าจะมีการดิวใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภนะคะ มาจาก โชคลาภที่พระพฤหัสบดีให้กับชาวกุมนะ มาจาก The World นะคะ ชาววันเสาร์ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กหรือคนท้องก็ได้นะ ผู้หญิงก็ได้ที่มีโลกส่วนตัวสูงๆ มีความร่าเริงสดใสนะคะ แต่ว่าโลกส่วนตัวเยอะหน่อย Knight of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือว่าทะเบียนรถของคุณก็ได้ จะเป็นทะเบียนรถที่แบบสวยในสายตาคุณอะ เออ จะเป็นทะเบียนรถที่เขามีเสน่ห์แล้วก็สวยในสายตาคุณอะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณชาวกุมนะคะ ขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ